สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ ในเพจฮวงจุ้ยง่ายๆ กับอาจารย์เดลนะคะ ในช่อง YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ เพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร และเพจตำราโบราณกับอาจารย์มังกรนะคะ ส่วนใครอยากเป็นเพื่อนกับอาจารย์นะคะ พิมพ์ไปที่ Facebook ว่าอ.สศิธาสอนฮวงจุ้ยนะคะสอสลาสอสลาสระอิรอเรือกลันทอทงสระอาสศิธาสอนฮวงจุ้ยอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนเป็นเพื่อนนะคะ ว่ามาค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับการไหว้พระราหูแบบโบราณโบราณ แล้วก็อาจารย์ใช้มานานมากๆเลย หลายปีนะคะ เกือบ 10-20 ปีแล้วที่อาจารย์ได้ตำรานี้มานะคะ แล้วก็ได้ลองทำในเวลาที่ชีวิตเกิดฉุกเฉินจริงๆ หรือในช่วงเวลาที่อาจารย์เช็คดวงแล้วเนี่ย รู้ว่าตอนนี้กำลังมีพระราหูกำลังส่งพิษกับตัวเรา หรือเป็นการากินีกับดวงชะตาเรา หรือกำลังพระราหูกำลังจะโยกย้ายหรือเดินทาง อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระราหูเมื่อไหร่นะคะ อาจารย์ก็จะทำพิธีกรรมนี้แหละค่ะ บอกเลยขณะที่พูดอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ขนลุกหัวตั้งเลย เพราะตอนนี้มันก็6 โมงกว่าละ มันใกล้เวลาที่จะทำพิธีนี้ละ ก็คือพิธีนี้เป็นพิธีโบราณมากๆ จะทำตอน 1 ทุ่ม 40 นาทีเป๊ะนะคะ จำไว้นะคะ ฟังอาจารย์ให้แม่นนะคะ 1 ทุ่ม 40 คุณจะต้องทำพิธีกรรมนี้ แล้วคุณต้องฟังอาจารย์ให้ละเอียดก่อนที่คุณจะทำ เพราะมันจะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีหากคุณทำเล่นๆ หรือคุณแค่ทำให้มันผ่านไป หรือคุณแค่นึกอยากทำ นึกสนุกไม่ได้นะคะ พระราหูท่านเป็นเทพก็จริง แต่ท่านไม่ใช่เพื่อนเล่นนะคะ แล้วท่านก็ไม่ใช่ประมาณว่าพูดง่ายๆ คือคุณไปเล่นๆกับท่านไม่ได้ ถ้าคุณจะทำท่านเป็นนักเลงค่ะ ดังนั้นถ้าคุณทำให้ท่านได้ ท่านให้คุณแน่นอน ให้คุณกับคุณแน่ๆเลยนะคะ อย่างที่อาจารย์เจอมาแล้ว มาค่ะ ขั้นตอนแรกเลยสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือนี่ค่ะ ธูป12 ธูปดำ12นะคะ นับมา 12 ดอกนะคะ ตัวที่ปักจะเป็นขวดน้ำก็ได้ จะเป็นแจกันก็ได้ หรือจะเป็นกระถางธูปก็สุดแต่นะคะ อันดับที่2 คุณต้องหาถาดที่เป็นวงกลมนะคะ อย่าใช้ถาดสี่เหลี่ยมหรือถาดลักษณะอื่นนะคะ เพราะพระราหูก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นดวงดาว ดังนั้นพื้นฐานของท่านคือวงกลม แล้วคุณจะต้องไปเอาเทียนดำนี่แหละค่ะ มาปักทั้งหมด 12 แท่งนะคะ นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 แท่ง จำไว้ว่าต้องปักให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ อย่าปักเป็นรูปวงกลม ต้องปักให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ เนี่ยให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่คุณทำพิธีให้เอากระถางเนี่ยไว้ตรงกึ่งกลาง อ่ะ อันนี้หล่นเดี๋ยวอาจารย์แปะใหม่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ตั้งใหม่ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ตั้งใหม่เนาะเอาเป็นว่ามันหล่น แล้วสิ่งอีกอันหนึ่งที่ตามมาก็คือนี่ค่ะ กระดาษค่ะ กระดาษเปล่า เขียนด้วยตัวหนังสือสีดำเขียนไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จะได้ไม่ลืมนะ แล้วก็เขียนว่าคะพุทธปันทูธรรมวะคะ ทั้งหมด 12 จบนะคะ ต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะจำไว้นะ อย่าใช้เทียนสีอื่น อย่าใช้ธูปสีอื่น และอย่าใช้หมึกสีอื่น ต้องเป็นปากกาดำเท่านั้นนะคะ พอเขียนแบบนี้ปุ๊บ นี่แหละค่ะ อุปกรณ์อาจารย์มีแค่นี้นะคะ มีธูปดำ12 มีเทียนดำ12 แล้วก็ถาดเป็นวงกลม แล้วตามด้วยถังที่เราจะเผากระดาษนะคะ แล้วก็ไฟแช็กไฟแช็ก เดี๋ยวไฟแช็กมาก่อน แล้วก็ไฟแช็ก เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ลนแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ไฟแช็ก นี่คืออุปกรณ์ที่คุณต้องเตรียม พอถึงเวลาปุ๊บ คุณมาดูค่ะ ต้องนอกชายคา นอกชายคาแปลว่าไม่ได้อยู่ใต้ชายคาบ้านเรา จะต้องทำอยู่ตรงบริเวณนอกชายคา เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้าง เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราจะทำจะต้องทำอยู่นอกชายคาบ้านเรา แล้วคุณมองพระอาทิตย์อย่างเดียว ตอนนี้ถ้าคุณจะทำคุณไปมองซิ ถ้าพระอาทิตย์ตกทางนี้นะ เนี่ยพระอาทิตย์ตก เวลาพระอาทิตย์ขึ้นมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแปลว่าออก ตก เหนือ ใต้ เวลาที่อาจารย์จะทำบอกเลยว่าอาจารย์จะหันหน้าไปทางนี่เลยค่ะ กึ่งกลางระหว่างตะวัน อันนี้คือทิศใต้นะคะ แล้วนี่ตะวันตก อาจารย์จะหันหน้าไปทางระหว่างกึ่งกลางระหว่าง มันคือทิศมงคลก็คือทิศที่เราจะต้องหันไปก็คือตะวันตกเฉียงใต้นะคะจำไว้ว่าตะวันตกเฉียงใต้คุณเอาเข็มทิศขึ้นมา หรือเอาโทรศัพท์ขึ้นมากดถามทิศเลย พอเวลาที่คุณจะทำปุ๊บ พอใกล้เวลา 1 ทุ่ม 40 ประมาณ 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 30 1 ทุ่ม 35 คุณมาอยู่บริเวณนี้เลย มาอยู่บริเวณนี้แล้วคุณก็เตรียมถาด ถ้าคุณไม่มีชั้นแบบอาจารย์ก็คือเอาเก้าอี้มา หรือเอาโต๊ะมา พอถึงเวลาปุ๊บให้เอาคุณเอามาตั้งแบบนี้ แล้วหันเสี้ยววงกลม ช่วงเสี้ยววงกลมเนี่ยค่ะ เสี้ยววงกลมตรงนี้ให้หันไปทางเนี่ยกึ่งกลาง ระหว่างตะวันตกเฉียงใต้นะคะ หรือหันไปทางตกนะเอาง่ายๆละเส้นทางประมาณพระอาทิตย์ตกนี่แหละ พอคุณได้แบบนี้เสร็จ พอถึงเวลาอีกสักประมาณ 3 หรือ 5 นาที ก่อนจะ 40 นาที 1 ทุ่ม 40 นาที คุณเริ่มจุดได้เลย ประมาณสัก 5 นาทีอะประมาณสัก 1 ทุ่ม 35 พอ 1 ทุ่ม 35 ปุ๊บ คุณเริ่มเอาไฟแช็กจุดได้เลย คุณไปเอาเทียนดำเล่มอื่นมาอีกอันหนึ่งนะคะ และเอามาจุดจุดก่อน แล้วคุณก็มาต่อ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 จนครบทุกอันเสร็จแล้วคุณก็มาจุดธูป จุดธูปเสร็จแล้วคุณก็เอาธูปปัก พอธูปปักเสร็จ เวลามาถึงเป๊ะทุ่ม 40 เป๊ะท่องเลยค่ะ นะโม3จบตามด้วย คะพุทธปันทูธรรมวคะคะพุทธปันทูธรรมวคะท่องไปจนครบ12จบพอท่องจบปุ๊บให้คุณเวลาทำให้นั่งลงนะนั่งคุกเข่านะคะอย่ายืนทำนะคะแล้วบอกเลยว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอบูชาองค์พระราหูด้วยธูปดำ12ดอกเทียนดำ12เล่มและพระคาถาบูชา12จบ ขอพระราหูโปรดอย่าได้ทำลายในดวงชะตาข้าพเจ้าเลยขอพระราหูได้โปรดปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้ารอดปลอดภัยอย่าได้มีคดีความอย่าได้มีความอับโชคอับแสงอย่าได้มีศัตรูหมู่มารอย่าได้ทำร้ายในด้านการงานการเงินของข้าพเจ้าเลยพูดในคำดีไปซึ่งคำพูดนี้อาจารย์เขียนไว้ในเพจตำราโบราณกับอาจารย์มังกรให้คุณไปคัดลอกออกมาได้เลยนะคะพอคุณพูดจบหมดแล้ววิธีต่อไปคืออย่างนี้ค่ะเมื่อก่อนตอนแรกอาจารย์ไม่รู้อาจารย์จับตรงนี้ แล้วเผาตรงปลายเนี่ยปรากฏว่ามันไหม้ไม่หมด ดังนั้นตอนหลังมาอาจารย์มีเคล็ดลับอาจารย์ก็เลยคว่ำหัวเลยค่ะอาจารย์ก็คว่ำหัวแล้วจุดตั้งแต่เลข1ก่อนเลยจุดแล้วอาจารย์ก็รออย่างเงี้ยรอจนกว่ามันไหม้เกือบจะหมดอ่ะพอมันไหม้ใกล้จะสุดอาจารย์ถึงปล่อยลงถัง นะคะเสร็จแล้วให้เดินออกไปเลยให้เดินกลับเข้าบ้านไปเลย ที่อาจารย์ให้เตรียมถังมาเพราะว่าบางสถานที่มันอาจจะดูน่ากลัวเวลาที่เราจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดไฟไหม้ได้เวลาถ้าสมมติว่าสถานที่เราไม่พอดังนั้นก่อนที่คุณจะทำพิธีนี้คุณเตรียมอุปกรณ์หาสถานที่ให้พร้อมซะก่อนนะคะพออาจารย์จุดแบบนี้ปุ๊บปล่อยปุ๊บอาจารย์จะต้องเดินหลบคือต้องไม่มองแล้วพออาจารย์ทำเสร็จต้องไม่มองแล้วอาจารย์ต้องเดินหลบออกมาเลยรอสักประมาณนู่นละประมาณครึ่งชั่วโมงอาจารย์ถึงจะเดินกลับมาดูว่าธูปและเทียนไหม้หมดหรือเปล่าถ้าธูปและเทียนถ้าสมมตินะคะเทียนโดนลมโดนอะไรก็ช่างเราจุดไปแล้วตอนจุดเนี่ยครบ12ดอกแต่ปรากฏว่าเทียนมันดับไม่หมดหรือดับแค่บางดอกไม่ต้องสนใจแต่ธูปต้องดับหมดถ้าธูปดับไม่หมดนั่นแปลว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังขออยู่มันอาจจะไม่ได้ผลหรืออาจจะมีการทำอะไรผิดพลาดลงไปดังนั้นบอกเลยนะคะว่าอ่านให้เข้าใจ ฟังอาจารย์ให้เข้าใจซะก่อนนะคะแล้วคนหลายๆคนอาจถามว่าอาจารย์ทำแทนลูกได้ไหมทำแทนผัวได้ไหมบอกไม่ได้ ดวงใครดวงมันชะตาใครชะตามัน พิธีกรรมนี้เป็นพิธีโบราณห้ามทำแทนกันเด็ดขาดถ้าคุณไม่พร้อมคุณอย่าทำถ้าคุณจะทำแปลว่าหนึ่งคุณกำลังดวงพระราหูกำลังแทรกแซงในดวงชะตาคุณหรือคุณแย่สุดๆตอนนี้หนูแย่เหลือเกินค่ะอาจารย์ค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูแย่แน่ๆ ค่อยทำนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าใครก็ตามเกิดวันพุธกลางคืนอันนี้คุณทำได้บ่อยแต่คนปกติทั่วไปถ้าไม่สาหัสสากรรจริงๆอย่าได้ทำให้ทำเฉพาะตอนที่สาหัสจริงๆอย่างที่วันนี้อาจารย์ต้องทำเพราะว่าพระราหูของอาจารย์เป็นการกินีนะคะดังนั้นอาจารย์ก็เลยต้องขอ สักการะท่านเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ท่านจะทำร้ายเรานะคะ จริงๆท่านไม่ได้คิดอยากทำร้ายเราหรอก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเกิดแต่กรรมนะคะ ดังนั้นพิธีกรรมเหล่านี้จึงเกิดขึ้น จำไว้นะคะว่า ถ้าใครอยากได้บทพระคาถาหรือรายละเอียด ให้คุณไปที่ Facebook นะคะ ให้คุณไปที่ Facebook แล้วพิมพ์ว่า ตำราโบราณกับอาจารย์มังกรแล้วไปกดถูกใจ กดแชร์เอาไว้นะคะ และอีกเพจหนึ่งก็คือฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ แล้วใน YouTube นี้ก็คือฮวงจุ้ยง่ายๆกับอาจารย์เดล ซึ่งที่กำลังพูดอยู่เนี่ยค่ะ อาจารย์โมเดล เบอร์โทรติดต่อตรงนะคะ 0629294146 ความรู้ของอาจารย์ใน2เพจนี้มากมายก่ายกองจริงๆ แล้วอาจารย์ก็เต็มใจที่จะนำมาบอกกล่าวกับทุกคน เรื่องราวทุกอย่างผ่านบททดสอบผ่านการทดลองมาหมดแล้วนะคะ ดังนั้นหากใครสนใจศาสตร์นี้แล้วไม่คิดว่างมงายหรืออะไรมากมายเกินไป คุณก็เข้าไปติดตามเอาความรู้ได้นะคะ บอกเลยว่าอย่าเยอะกับมันเกินไปนะคะ อย่าไปอะไรกับมันจนมากเกินไป แต่ก็อย่าปล่อยวางซะจนเหมือนดูละเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมนุษย์เราเกิดมาบางทีมันมีเรื่องบางเรื่องที่มันเกินความคาดฝัน เกินความคาดหมายของเรานะคะ ดังนั้นบอกเลยว่าการที่เรารู้เรื่องนี้ไว้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์เดี๋ยวมาให้ความรู้เรื่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องราวดีๆ อาจารย์จะมาบอกใหม่นะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย see you ค่ะ